นายอธิบดีแก้วทิมอายุ 20 ปี ผู้ต้องหาฆ่าโหดแฟนสาว ถูกตำรวจภูพิงราชนิเวศ จังหวัดเชียงใหม่ คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังใช้มีดฟันแทงแฟนสาว วัย 21 ปี นักศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อย่างเหี้ยมโหดถึง 7 แผล โดยบาดแผลที่แทงเข้าหน้าอกตัดขั้วหัวใจ และปาดคอ และหมกศพไว้ที่ห้องพัก อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ด้านหลังมหาวิทยาลัยนานถึง 3 วัน ก่อนที่เพื่อนจะมาตามหาที่ห้องพัก พบกลายเป็นศพ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุชุดสืบสวน สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้ได้ ขณะนั่งเล่นเกมที่ร้านเกมดีสปอร์ต ห่างจากที่เกิดเหตุราว 500 เมตร พร้อมของกลางมีดปอกผลไม้ปลายแหลม iPad ของผู้ตายอีกหนึ่งเครื่อง ขณะที่คุมตัวนายอธิบดีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยมีพ่อบุญธรรมของผู้ตาย และญาติๆยืนร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า และยังมีกลุ่มเพื่อนหลายสิบคน ที่มาดูการทำแผนด้วยความโกรธแค้น แต่ตำรวจนำกำลังมาคุ้มกันอย่างแน่นหนา ป้องกันผู้ต้องหาถูกรุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อนหน้านี้ได้มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง เนื่องจากหึงหวงผู้ตายจะไปมีแฟนใหม่ ประกอบกับเขาไม่มีงานทำเพราะติดเล่นเกม วันเกิดเหตุได้ทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง และอ้างว่าถูกผู้ตายกระชากผม จึงบันดาลโทสะผลักร่างแฟนสาวลงบนเตียง ก่อนจะใช้ผ้าห่มคลุมหน้า คว้ามีดจ้วงแทงและฟันถึง 7 แผล เสียชีวิตคาที่ ก่อนจะหลบหนีไปเล่นเกมต่อ สุดท้ายไม่รอดถูกจับกุมดำเนินคดี